ใส่เกลือก่อนใส่เกลือก่อน แกงน่องมันครับ เกลือ เกลือส่วนหนึ่ง ทอดไข่ทอดไข่แกงน่องมันนะครับผม โอ้ อืม แบบไหนแบบไหน บุบบับบุบบับ นะครับนะครับ โอเคครับมองนี้มองนี้ก็ เดี๋ยวจะคนมันเห็นบ่ เออ มาเหมือนกันมานี่ ใจเย็นใจเย็น อืมอืมอืม เอาเอาเอาหนึ่งสองสามโอ้ยเฮียสะ โอ้โอ้ ว่าบ่ได้แดกแล้ว อืม อยู่หม่องไหนเนาะมานี่เนาะ <laughs> ว่างกับดักเก็บของ <laughs> ปาดครึ่งก็ได้เออ เอา ดู ดูเซฟปืนดูเซฟปืนทอดไข่
พอแล้ว
หอมขนาด
เรียบร้อย
กรุบกรับกรุบกรับ มาแล้วทอดไข่เราหน้าตาสวยจังเลย เป้าหมายอยู่นี่ครับเป้าหมาย
พ่อครัวตัวกลม
เป้าหมายคนนี้จะกินจะกินให้หมด นะครับผม
ต้องชิมหน่อย อร่อยมาก
เนี่ยเห็นไหม ตรงตรงเป๊ะเลยเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เฮีย
สุก ต้องนี่นะจ๊ะนะ
แน่
เอาไม่กินไม่กินล่ะไม่กินล่ะ
เอาไปบึก
แซ่บปะ
โอ้ยแก้วคือเข้มเลยวะ
แซ่บขนาดแซ่บปะ
อืม แซ่บแซ่บ
รีวิวรสชาติก่อน
ไปถอดไข่ ผมครับ
โอ้ย
มันคือเป็นยังซี่
เหนื่อย
มันใส่เกลือพร้อมดิ
เป็นแบบไหน
บอน้ำบา
น้ำพ่อลูกกูบ่กิน เอาสุฟัน คักขนาดไข่เจียว
แซ่บปะ
เข้มเข้ม
ยำเม็ดเกลือพร้อมปะ
แมนบวกบวกเลย ไม่เกลือว่าเกลืออยู่ไหม